พี่น้องชาวแม่สรอกราวทุกท่านนะคะ โอ้พี่น้องรีบตรงวันนี้ต้องรีบเก็บ เก็บไข่แล้วก็ไปใส่ไว้ที่รถนะคะ ฝน มืดครึ้มแต่เช้าเลยนะคะ รีบ มาเอาเป็ดออกนะคะ รีบมาให้อาหารเมื่อคืนก็ให้แหนแดงไป เยอะพอสมควรนะคะ พี่น้องก็นี่ค่ะ ไข่ก็จะไข่อยู่ประมาณนี้นะคะ เรามีเป็ดไข่แค่สามสิบสามตัวสามสิบสี่ตัวนะคะ มืดครึ้มแน่วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะคะ เก็บไข่ก่อนดีกว่านะคะเนี่ยค่ะพี่น้องการเวลาที่เรามีแหนแดงเอาแม่แตกตักโอ้แตก ตักสี่ห้ารอบแล้วนะคะแหนแดงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะ ช่วงหลังมันก็จะตกแบบสิบนาทีสิบห้านาทีนะคะ ตกไม่เยอะนะคะ ที่แม่บอกว่าเวลาแหนแดงได้น้ำฝนนะคะ เขาจะ แตกตัวได้เร็วนะคะ เขาจะขยายพันธุ์ได้เร็วมาก ก็ตักไปประมาณห้าครั้งแล้วนะคะ ตักตอนเย็นนะคะแม่ไม่ได้ถ่ายส่วนมากแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเย็นนะคะ จะถ่ายช่วงเช้ามากกว่านะคะ เพราะว่าภารกิจมันเยอะนะคะ นี่ค่ะไข่สวยๆสดๆนะคะใกล้บ้านเรือนเคียงในเมืองเอาไปส่งได้นะคะ พี่น้องแต่ถ้าไกลๆก็ไม่รู้จะส่งยังไงนะคะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าขายไข่ขายทุกวันค่ะ แล้วก็มีคนสั่งทุกวันค่ะ ก็จัดเรียงให้ตามลำดับคิวนะคะ แม่ยังไม่ได้นับไข่นะ วันนี้ได้กี่ฟองนะคะ เดี๋ยวไปนับข้างนอกกันนะคะ ฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวไปที่คอกวัวดีกว่านะคะ เช้านี้แม่ก็ตักมาได้น่าจะได้ประมาณสองขีดนะคะ ไม่เยอะนะคะ รำมาหัวอาหารเหมือนเดิมนะคะ มีฝนนะคะ แต่ฝนไม่นานนะคะ ฝนตกไม่นานนะคะ เป็ดไข่อารมณ์ดีก็จะประมาณนี้นะคะ ออกมาเล่นน้ำสักพักหนึ่ง ก็จะเอาเขาเข้าเล้านะคะ เพราะว่า มีหมาจรเข้ามาได้นะคะ รอบรั้วเราไม่ได้มิดชิดพอที่จะให้เป็ดเล่นน้ำแบบนี้นะคะ ดูเปลือกบางบางมากจนแบบ ร้าวอีกแล้วนะคะ เปลือกบางมากจริงๆจน เห็นไข่สีแดงสดข้างในเลยนะคะ อันนี้ขนาดแดดร่มขนาดไม่มีแดดนะคะ เนี่ย พี่น้องเห็นในกล้องนะ ในในคลิปนะคะ จะสะท้อนสีแดงออกมาให้เห็นเลยนะคะ ใสแจ๋วเลยนะคะ วันนี้ก็น่าจะตกนะคะ วันนี้ดูอากาศนะคะพอดีน้องข้างบ้าน ตัดหญ้าด้วยนะคะ อาจจะเสียงดังรบกวนนิดหนึ่งนะคะ เก็บไม่ได้นับนะคะ รีบรีบออกมาเลย เพราะกลัวฝนลงเม็ดนะคะ เพราะไข่พยายามไม่ให้โดนฝนนะคะ ก็ได้ยี่สิบเจ็ดฟองนะคะ เมื่อวานได้ ให้กินแหนแดงไปเกือบ เอ่อเกือบถังเล็กหนึ่งนะคะ ที่เวลาแม่ผสมอาหารให้ให้ดูเนาะบางคลิป ถังเล็กนะคะ ก็เลยทำให้แม่ใส่ หัวอาหารไปแค่เอ่อ สองถ้วยเล็กนะคะ กับรำอีกสองถ้วยเอ่อสามถ้วยประมาณนี้นะคะ ก็ยังได้ไข่ปกติค่ะ ได้ยี่สิบเจ็ดฟองนะคะยี่สิบหกฟองยี่สิบเจ็ดฟองยี่สิบแปดฟองแล้วแต่วันนะคะ ก็แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกวันนะคะบางทีก็ถ่ายไว้นะคะ แล้วก็ ว่างๆแม่ก็มาตัดต่อแต่ก็พยายามจะให้แบบเป็นคลิปที่ต่อเนื่องไม่ทิ้งนานมากนะคะไม่ทิ้งช่วงนานมากเดี๋ยวก็ไม่ใช่ว่านานทีปีหนมาถ่ายทีนะคะว่าได้ไข่ยี่สิบเจ็ดฟองยี่สิบแปดฟองยี่สิบหกฟองค่ะก็เลี้ยงเป็ดไข่อารมณ์ดีนะคะตอนนี้ยังเล่นน้ำอยู่ในสระอยู่ในอยู่ในทุ่งนาอยู่นะคะ มีอีกสี่ห้าตัวนะคะที่เดินเข้าไปในเล้านะคะเดี๋ยวแม่ก็จะเดินกลับไปดูเขานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไข่ใส่ไว้ในรถก่อนนะคะเดี๋ยวเจออีกามาคาบไปกินนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อ่ะเร็วอีกตัวหนึ่งเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเขาเข้าแล้วหมดแล้วเร็วกราบกราบเร็ว เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว ตัดแต่งกิ่งชะอมนะคะ ไป แหนแดงที่เห็นนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ยอมขยายพันธุ์นะคะไม่ยอม แตกเยอะๆนะคะอันนี้ตักไปประมาณ น่าจะ ห้ารอบหกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะตักไป โอ้เห็นไหมคะพอได้น้ำฝนพี่น้องเร็วมากเลย เมื่อวานไม่ไม่กี่ใบเมื่อวานก็ฝนตกนิดนึง วันนี้ก็นิดนึง ตกหนักนะคะแต่ตกหนักประมาณสิบนาทีนี่ค่ะแหนแดงแหนแดง นะคะถ้าใครจะเลี้ยง แม่ไก่ไข่ เป็ดไข่อะไรนะคะเพาะแหนแดงไว้เลยนะคะ เป็นไปผสมในอาหารก็ได้ค่ะหรือจะให้กินล้วนๆเปล่าๆก็ได้นะคะ อันนี้ตักไปหลายรอบแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าตัก ตอนนี้คือไปให้กินตอนเย็นนะคะแต่ว่าแม่ก็จะเอา คลิปนี้ไปรวมให้เห็น ในตอนเช้านะคะนี่ค่ะ ได้น้ำฝนนี่สวยเลยพี่น้องแหนแดง นะคะจะช่วยลดต้นทุนอาหารเป็ดที่ราคาสูงได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเช้าเช้าหนึ่งได้สักถังหนึ่งนะคะพี่น้องได้ทุกวันนะ ก็จะทำให้อาหารเป็ดเรา ยืดอายุการแบบว่าให้อาหารเป็ดได้ได้ได้นานขึ้นนะคะ ค่ะ เต็มเลยค่ะแม่ตักหลายรอบแล้วนะคะนี่ตักหลายรอบแต่ช่วงที่อากาศร้อนฝนไม่ตกเขาก็จะขยายช้าหน่อย นี่นี่ถ้าไม่ตักห้าหกรอบป่านนี้สงสัย แหนแดงเกาะขี่กันหายใจไม่ออกเลยนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่ ถังถังเล็กนะคะวันนี้ ประหยัดหัวอาหารไปสัก ลดลงนะคะจากที่เคยให้สามถ้วยก็จะลดเหลือสองถ้วยหรือถ้วยหนึ่งอะถ้วยใหญ่ๆนะคะ